ชัดแล้ว ทางนี้ชัดแล้ว เผลอๆ
หันมานี่ชัดเลยอ่ะ
ชัดเลยนะกูเดย์
บอกเลย
โอ้ยเจ็ดอย่าว่าแต่มึงเลยเมื่อกี้แม่งกระแทกมาเลยกูว่า
ไม่ไม่ได้คืนเลยกูอยากอ้วกเป็นไง กินเหมือน
แย่มาก
เยี่ยไม่ไหวสัญญา
อธิบายด้วย
เป็นยังไง
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวกูได้
เหมือนอะไร
กูไม่เล่นแล้วกูไม่ไหว
เหมือนอะไร
ไม่จะอ้วกเลยเหรอ
เฮ้ยห้ามไป
ร่างกาย
เออ
ร่างกาย
เดี๋ยวก่อน
หัวเฮ้ยทำไมก็จบแล้วแอม
เกินเกินจะได้
อ้าว ชาเลนจ์ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์กติกาคือว่าหมุนรอบนึงเนี่ย ลูกศรเนี่ยชี้ไปที่ไหนอ่ะเราหกคนก็ต้องหยิบสีนั้นอ่ะสีเดียวเลย
แล้วก็มาอะไร
อ้าวแล้วก็กินไงแล้วก็มาบอกกันว่าเฮ้ยลักษณะที่กินไปเนี่ยเป็นยังไงเปรียบเทียบกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยมึงให้ใครมาเล่นก็ได้เหี้ยกูไม่เริ่มถึงกูหรอกมั้ง
ห้ามคายทิ้งก็คือ
โอ้ยเหี้ยเลยกูอมหมดเลยก็ได้
กลืน
คนเดียวแหละกูก็รู้ว่าไหนอันไหนโถ่เหี้ยมึงไปเอาให้ให้เด็กเขาเล่นเถอะ
อ่านี่นี่เดี๋ยวลองลองอ่ะสมมติเอาสีชมพูอ่าสมมติสีชมพูอ่ะอ่ะลองก่อนลองก่อนเริ่มเริ่มสีแรกเลย
อ่ะแล้วที่สีแรก
อ่าสีชมพู
โอ้ยเหี้ยใครมาไอ้เหี้ยหัวเหี้ย
กินเลยเหรอ กินเลยอ่ะ
โจกโจกขายเหี้ย อ๋อ เอามากินดี
อมเข้าไปเลย
เคี้ยวด้วย
เคี้ยวด้วย
เคี้ยว
ห้ามคายอ่ะ
อุ้ยตกใจมึง
นอนนิ่งเลย
อืม
ใครเคี้ยววะ
ไอ้เหี้ยใครเขาคนทำขึ้นมาวะ
กินเหมือนอะไรป่ะ เหมือน เค แอนด์ เอส ฝาแดงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันทำได้ไงวะ
มึงกินอะไรอ่ะบอกไปดิแล้วมึงกินนี่มึงกินไปอ่ะสีบัว
พวกมึงบอกมันก่อนเลยไอ้เหี้ย
เนยเนยเป็นไง
แล้วตอนนี้กูได้กลิ่นทะลุแบบว่าทะลุแบบว่าทะลุแบบ
มันแย่มากอะเจ้าคนหนูลุกเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงจะแย่สักเท่าไหร่วะ
หอยไอ้แอมกินเลย
ฉันกินอันเนี้ยผลไม้
ใครกินเหมือนผ้าพันแผลวะ
หนู
กินยังไงวะผ้าพันแผล
มึงกินอะไรมึงอ่ะกินอะไร
ใครใครพ่อแผลพี่ไหม
ผลไม้
อ่าผลไม้เอามึงกิน
เออแล้วกูกินเหมือนราสเบอร์รี่อ่ะกิน
ราสเบอร์รี่
ฝาแดงอ่ะเออจริง
เอาโกงๆเลยป่ะ เมื่อกี้กูเมาเมาอยู่จ้ะ
กินอะไรเอา
กินเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหืนหืนขี้แมว
เฉลยเลยว่าหลังมันกินอะไร
แต่มันกินได้ใช่ไหม
เสิร์ฟเลยไหม
กินได้คืนดิต้องเคี้ยวคืนเลย
เลยเลยก่อน
เดี๋ยว รสชาติต่อ
แล้วทำไมกู
ไม่ได้
ไปรออยู่
ทำไมกูทำแบบนี้มันเหมือนยังติดอยู่เลยวะ ไอ้เหี้ยปากกูเป็นกลิ่นขี้แมวขี้ขี้
ได้ป่ะ
สองผัวเมียนี่ดวงดีจังวะ
แมว
จะเลย
เป็นกลิ่นผ้าพันแผลเก่ากับทับทิม
ของโจ้อะ
อ๋อ
แต่ได้ว่าหนูอ่ะผ้าพันแผลเก่า
ว้าของเรารอด
สองคนนี้ ทับทิม
เหี้ยผ้าพันแผลผ้าพันแผลเหรอ
ไอเนยกับพี่โต้ตอนนี้คือว่า
ผ้าพันแผล
ไอ้เหี้ยมันจะมีเหี้ยอะไรหนักกว่ากู
แล้วก็ขยันพูดนะสองคนอะตรงกลางนี่คือว่าอึบเลยอะ
ไอ้เหี้ย กลิ่นขี้แมวอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ย แล้วมันแบบว่าติดปากเลยเนี่ย
ไป
อ่ะใครหมุนบ้าง
ตาหนูหมุน
เฮ้ยระวังของ
อ่าหนึ่งสองสาม
สีเขียว
สีขาว
ขาวไอ้เหี้ยไข่แล้วสารหาเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วลูกอมอย่างนี้มีด้วยวะในประเทศเราไอ้เหี้ยกูสี่สิบฝ่าแล้วเพิ่งเคยเห็นไอ้ลูกอมส้นตีน
โอเค สีขาวพี่ลบ
โจ้คนสุดท้าย
กลิ่นแม่งมาเลย
อืม
กลิ่นตีนเนี่ยกลิ่นตีนกันเนี่ย
ไอ้จริงๆเออเหี้ยกลิ่นตีนใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็เออเมื่อกี้ไอ้เหี้ยว่าเออเหี้ยกลิ่นไอ้ลูกอมหรือกลิ่นตีนใช่เป็นไง
ผ่านไหม
รสชาติ
โอ้ยเลยกลิ่นออกผลไม้เลย
อร่อย เหมือนหมักฝรั่ง
ตกลงหนูไม่ได้ดวงซวยคนเดียวแล้วนะ ชัดอะ ถ้าอย่างนี้ชัดอะ เผลอๆ
หันมานี่ชัด
แดงเปล่าวะ
นี่
เลยอ่ะ
ชัดเลยถ้าอย่างนี้กูเดย์
กินอะไร
บอกเลย
อยู่ไหน โอ้โห เย็ดถ้าอย่าว่าแต่มึงเลยเมื่อกี้แม่งกระแทกมาเลย
มึงได้กลิ่นเหมือนกูวะ
ไอ้
โอ้โห
ผมไม่ได้ว่ากูพี่แอม
ผลไม้กิน
มันไม่ใช่ลูก
หรอก
ผลไม้
ไม่ใช่ลูกอมแล้วล่ะ
อืมเดี๋ยวกูละสิ
ผลไม้
ใช่เหรอผลไม้บูดเปล่า
ผ่าน
เฮ้ย
ผลไม้
ไอ้ยอด ตกใจไว้เนี่ย
อ่ะดูดิมึง
โจ๊ะโจ๊ะ
คนหนูว่าหนูเป็น
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะไอ้เหี้ยถ้ามันซวยก็ไอ้เหี้ยไม่ต้องกู เออกูว่าชัดแล้วกู
ทำไมมึงคิดนานเนี่ย
อะไรอ่ะ
กินอะไร
เฮ้ยทำไมผ่านเลย
เจ๊เอาดีๆนะน่ะกลิ่นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหลือสองคนอ่ะ
กูว่าแล้วนี่ไม่ใช่มึงกับกูแล้วกูว่าเจ๊โดนไปแล้วล่ะเมื่อกี้ โอ้ยกลิ่นเนี่ยขี้แมวอ่ะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
เอา
ไหน
กินอับอับอ่ะ อับอับ
หอมนี่กลิ่นเหมือน
เอายัง
อืมเหมือนเหมือน
อ่าดูด้วยดูแล้วจำ
ผลไม้ อร่อยอย่าดมดิกินเลย เกลียดลิ้นมึงว่ะ
จะมีใครดวงซวยกับพี่โจ้อีกว่าโดนน้ำตาล
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูขอโทษนะทุกอย่างที่ผ่านมา ซวยสองรอบอะ
กินอะไรอ่ะอธิบาย
กินเหมือนแบบกันชื้นไอ้
อับอับ
ไอ้ไอ้ยาแบบว่า ยาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะกูไม่ไหวเลยอ่ะ
เป็นปากตัวเองหรือเปล่า
นั่น อะไรเพื่อ
ห้ามคายห้ามคาย
กิน
ไม่ใช่มันเป็น
มันเป็นถุงเท้า ถุงเท้าถุงเท้าเหม็นอะ
โอ้โห กูบอกแล้ว
กินถุงเท้าอ่ะแล้วก็กิน
เออเออใช่ใช่
นี่
กินเท้าเน่า
ที่แบบว่าอับ
กินหืนนะกิน
อับอับ
เออ
เออ
เออกินอับเหมือนแอมบอก
ไอ้ใครโดนอ่ะแอมโดนเหรอ
น่ะโดนแล้ว
โจ้ก็โดนเฉยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดีสองครั้งแล้วนะ
เออ
พี่กินกินสีเขียวเรายังไม่ได้กินอ่ะ
อ่ะสีเขียวแล้วหยิบเลยดีกว่า
เอา
สีเขียวเลยดีกว่ามัน
อ๋อ
มามาสี
เริ่มซ้ำแล้ว
อ่ะสีเขียวสีเขียว
เขียวเลย อ่ะหยิบเลยทุกคน
กลิ่นมันเหมือนกันเลยมั้ง
ไม่ไอ้เลอะเยอะๆแม่งน่ากลัวว่ะ
ดมทีก็เป็นที
อ่ะใครกินก่อน กูเริ่มเวียนหัวแล้ว
เออเหี้ยแม่ง
จริงๆหนูก็เริ่มเวียนหัวแล้ว
เหมือนแบบว่าเหี้ยกูกินเบียร์ยังไม่ถึงขวดไอ้เหี้ยกูเมา
กินตีนโจ๊กเนี่ยกูเวียนหัวเลย
ยัดแม่ทั้งตีนทั้งจักรแล้อะไรไม่รู้มาเถอะ
กินอะไรโจ๊ก
ทำหน้า
กิน
ทำ
ว่า
มัน
หน้า
ชัดแล้ว
กินพริกอ่ะ
ฮะ
ได้กินออกเลยออกจากปากแล้ว
เหมือนพริก
เออเออใช่
โหนั่นมึงพูดเลยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เออเหมือนพริกเลย
พี่จมูกดี
กลิ่นพริกอ่ะ
ได้กิน
ใช่ป่ะ
เนี่ย
พริก
ใช่เหรอ
พริก
ไม่
น่ะไม่ได้กินพริก
เหรอ
ไม่เดี๋ยวจะเฉลยแต่มันไม่ใช่พริก
แบบพริกสีเขียวอ่ะพริกเขียวๆอ่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเฉลย
พริกแห้ง
อ่าอ่าโน้ตโน้ต
น่าเห็นไหม โอ้ยพี่โจ๊ก อีพี่โจ๊
แล้วนี่กินอะไรว่ากินอะไร
ก ทุเรศ
กินลาบกับครีม
ก็กินเหมือนกันแหละแต่แค่คนละช้อน
เออ กินเหมือนที่นี่ เหมือนอะไรวะ ใบบัวบกอ่ะ
กินออกมาเลยอ่ะ
เออดี กินดี
อืม กินเหมือนใบบัวบก
เฮ้ยสัตว์เอ้ยเด็ดแม่ใครเอาเม็ดไอ้โต๊ะมาให้กูเนี่ย ไอ้เหี้ยกูรู้เลยยัดแม่พริกสดหรือเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องเคี้ยวเลยสัตว์
โอ้ย
มันไม่กินพริก
ไอ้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 
เป็นไง
ยาวๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
มะเขือ
โอ้โหขมด้วย
กูโดนละ
ก็
พี่โจ๊ก
เอาเถอะตัวต้นคิดเนี่ย โอ้ยเลย
เอาจริงๆอะกลิ่นมันคล้ายๆเหมือนกลิ่นฉุนผักอะ
อ่
แต่จริงๆแล้
เออ
า
วมันไม่ใช่
คืออะไร
มันคือขี้มูก
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยยังไม่กินเลย
หนูใจไม่ได้กิน
แอมแอมแอม
กินดิ
เค็มๆด้วยอะมันเค็มๆอะ
เออเปิดๆตอนหลังอ่ะ เอาเบียร์กูจะหมดแล้ว
ถ้าใครใครเค็มๆมันคือขี้มูกแน่นอน
ที่ไม่เค็มเหมือนใบเตยอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยขี้มูกมาไปแล้ว
เพราะดูมันคล้ายๆพริกแล้วก็หวาน
เออใช่คล้ายๆพริกเอ้ยไม่ใช่ตอนแรกพริกพอมาปุ๊บแม่งเป็น
ก็จมูกคล้ายๆพริก
เค็มปะ
คล้ายๆพริก
อับอับ
ใช่
อับอับปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งออกมาเค็มตอน
เค็มๆไม่ใช่เค็มๆ
แล้วก็หวานไปเลย
หลังนี่
ไอ้โจ๊กขนลุกเลยอ่ะทำไมอ่ะ ใครอ่ะโดนอ่ะ
เอาหนูโดนเหรอ
โดนทุกคนเลยยกเว้นพี่โค้ก
เหรอ
เออเหี้ยกูโดน
ใช่เหรอ
กลิ่นมันทะลุปากทุกคนอะตอนนี้จริงๆใครพูดออกมาคือแบบพุ่งอะ
เออ
กูนึกว่าไม่มีใครโดนหรอกโดนกันหมดเลยเหรอ
กินเสร็จไปแปรงฟัน
ไม่แล้วเขาก็สรรหาคิดทำ
เนี่ยปลาสลิดเนี่ยปลาสลิดเลยเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยเอาสิ่งนี้ดีกว่าพี่
สีฟ้า
สีดำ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 
สีฟ้าไม่พอแล้วพี่หนูขอสิ่งนี้ได้ไหม
ดีไหม
หนูขอสีสีส้มเนี้ย
สีดำ
เฮ้ยถ้าส้มต้องกูเด้
อุ้ยชอบไม่ชอบไม่ชอบชอบ
ไอ้เหี้ยต้องกูเด้
ไม่
ไหนส้มไหนตัวซิ
ชอบอีก อ๋อส้มนี่ไงส้มที่เปิดเปิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยส้มเนี้ย
ส้มที่มันเปิดนี่ไง
อ่าเนี่ยอ่ะไปเลย
เอาสีนี้เลยกู
โอ้ยชอบ
อืม
อืมไม่มันออก
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเรากินไปยังอ่ะ
แดง แดงคูณแดงดอกคูณ
นี่ป่ะนี่ป่ะส้มแบบนี้ป่ะ
พี่สีเนี้ยมันงูสีนี้
นี่ไงกันก็นี่ไงนี่นี่นี่ปนปนกันเนี่ยอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย นี่เหรอ
เนี่ยแต่อันนี้มันไม่ได้ติดสีเพราะว่านี่เนี่ย
นี่นี่อันนี้ใช่ของกูนี่เข้มสุด
เนยนี่เดี๋ยวพี่หยิบให้น้อง
นี่ ชอบส้ม ไม่เดี๋ยวหนูหยิบเองก็ได้
เนยพี่หยิบให้อ่ะสุดท้าย
เออใช่พี่โจของพี่สีคล้ายๆกับพี่โจเดส
เอาเลย
อ่ะ
เออ
โอ้ยโจเด็ดสุด
เอาไปเลยนะกูไปนะ
อ่ะ
ชอบ อุ้ย
อุ้ยโชคดีแน่เลยว่ะ
นิ่งเลย
เน่ รอดแล้ว
เหมือนองุ่น หรือว่าที่มันเป็นผลไม้อะรส
ดับเบิลยู วาย
มันจะออกช็อกโกแลตหน่อยคือ
นี่ ฟงวิน
อะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นเล่นเถอะเขาออกรายการไอ้ที่เดี๋ยวกูโดน
เอาตาหนูตาใครอ่ะ
อ่ะพี่โค้กพี่โค้ก
ตาใคร
โค้กเลย
แล้วพี่โก๊ก
ต่อไปเบียร์ชัวร์
อะไรวะ
ไอเบียร์มีอีกหนึ่งเลยเนี่ย
อะไรวะ
เนื้อ
โอ้ยโค้กไอ้เหี้ยปากโคตรเหม็นไอ้เหี้ยนี่ นี่มันปากจริงหรือว่าปากไอ้เหี้ยปากโคตรเหม็นเลยไอ้เหี้ยมันเหม็นเหมือนแบบว่าพวกขี้ฟันพวกขี้อะไรอะ
กูอะไร กูอะไรอธิบายมึงก็ไม่ให้กูอธิบายเหรอ
ไอ้เหี้ยกูอธิบายให้มึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องอธิบายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบว่าพวกขี้ปากขี้ฟันที่เราแคะแล้วมันโดนปาก
เอาเอาเอา
ไม่ต้องอธิบายแล้วทุกคนเข้าใจ
ปากโคตรเหม็นเลย
อ้วกไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเออเหี้ยแม่งกูไม่ได้พูดเล่นนะโค้ก
กลิ่นอาเจียนหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
จะอ้วกเลยอ่ะมันแบบจะอ้วกเลย
มันกลิ่นแบบมันมีกลิ่นอาเจียนด้วย
เออ
ป๋าทะลุเนี่ย
อ่ะโจ๊ก
ป๋าป๋าไม่ต้องอธิบายเยอะทุกคนเข้าใจแล้ว
คนต่อไปไม่อยาก
เนี่ย
เพราะสีมันคล้ายๆกันมาเราไม่รู้ตอนนี้เราโดนสีอะไรกันบ้างแล้วเนี่ย
ไอ้รายการนี้เขาไปออกที่ไหน สรุปเลยดีกว่าเดี๋ยวสีดำกันเลยดีกว่า
หัวปาก
โดน
ฮะ
โดน
โดนเหรอ
รอดเลย
เป็นไง กลิ่นมันยังไงอ่ะอธิบายดิ
แย่มากอ่ะ
หูปากหูปากอย่าอธิบายเยอะพอแล้ว
เฮ้ยดำกับฟ้ายังไม่ได้เลยนะ
เออกูว่าลองดำดีกว่า
อันนี้หันหันหันตรงไป
เหรอ
ของเราต้องสีดำ
อย่าอย่าอธิบายข้าง
สีดำปะ
ๆอืมได้เลย
โอ้โหหน้าโคตรสวยเลย ที่ปากโคตรเหม็นเลย
ไอ้เนยได้กินไอ้เนยได้กินไอ้เนยหันหน้าไปทางนู้นเลยเลย
เนยกูว่าชัดแล้วว่ะกูว่ามันต้องไปทำบุญสะเดาะ
ไอ้เนยหันหน้าไปทางนู้นเลย
อ่ะ
เคราะห์อะ
เหมือนปลาหมึกอ่ะ
โอ้ย
ปลาหมึก
เฮ้ยปลาหมึก
ไม่ใช่ปลาหมึกแต่มันคืออะไรรู้ปะมันคือปลาตาย
เหรอ เอาสีดำเลยจะได้จบ
ไอ้อันนี้ไม่เฉลยเลย
พี่แอม
โอ้โหก็ไม่ต่างจาก
เหมือนปลาตาย
ไม่ โอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกจ้ามันเป็นปลาตายจ้า
โอ้ย
เฮ้ยเฮียผู้หญิงมึงไปพูดเฮียอะไรกันเฮ้ยเถิบไปห่างๆหน่อยวะซอ
โอ้ย เฮ้ย ปลาหมึกตายเหี้ยปลาหมึกตายจริงเหม็นจริงไม่เอา
มันเหม็นอะ
เออจริงๆนะเว้ย
กลิ่นนี้แม่งเหม็นจริง
โอ้โหเจ๊ทำมันเล่นเลยรักกันชอบกันอย่าทำแบบนี้นะเอาไป
กำลังจูบปากกัน
มา
เอาไปเอาไปเอาไปโอ้ โหเล่นซะแสบตาเลยนะทำไปเล่นเลย
นี่โลกันหมดเลยเหรอ
เหม็นอะ
เออแล้วไม่มีอันอื่นเลยวะ
โลกันหมดเลยเออไม่มีอันโล่งเลยเหรอ
โอ้โห สอทำไปเล่นนะหน้าตา
อุ้ยคนรู้ว่าขอน้ำเปล่าได้เปล่ากูจะตาย
เอาไป เฮ้ยไปเฮ้ยอีกอีกสีนึง เฮ้ยอ่ะเจ๊เอาอีกสีเลือกเลยสีดำ
กินเลยแล้วก็กลืนอะ
สีดำ สีดำสีดำ
เดี๋ยวกลืนก่อนให้กลืนก่อน
กลืนไปเลยจะได้จบจบไป
พี่โจก็อันนี้ดิ
คนลุกเฮ้ยไม่ได้กลืนเลยกูอยากอ้วก
เอ
นี่ไง
อ
เกิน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 
มีถุงอยู่
สอทำไมอย่างนั้นเขาไม่เล่นกันนะถ้าสอไม่เกินอ่ะเออ
เกินเกินเกิน ถ้าอ้วกแพ้เลยนะอ้วกยกอ้วกแพ้แล้วยกนะ
เออขอน้ำเปล่าได้ว่าจะอ้วกเหมือนกันอะมันไม่เหมือนของ
กินไปแล้ว
เอา เอาไปเอาสีดำต่อ
ใครใครเริ่มก่อน
ปลาตายเหี้ยมาก จำเลยอ่ะ
เอามา
มาแบนด้วยอ้อเขาจะได้สอง
โจ้เหรอ
มาไปแบนน้อยออกใครได้สองเมตร
อุ้ย
วิ
ทุเรศ
แฮก เฮ้ยนี่มันกลิ่นเหี้ยอะไรอ่ะ
กินเลย สีดำ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยว่าแฮกหรืออะไร แฮกแฮกแฮก
กินแฮกเหรอ
เรียกอะไร
กลิ่นเหมือนไอ้ลูกอมแฮกอะสมัยเก่าเห็นป่ะ
อ๋อ อืม
เคยเห็นป่ะ
บอกบอกอายุเลย
เออ
อืม
เข้าใจว่าหอมหอม แต่พูดมาเมื่อกี้มันไม่ใช่แฮกนะ
แต่แล้วมึงเลอเมื่อกี้กูไม่
อ่ะ
โอ้ยไม่แต่กินมันก็เนี่ยเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ไม่กินอันเก่ายังอยู่ในปากอยู่จะอ้วก
อืมกินเก่าอ่ะกินปลาตายอ่ะโดนสามคนข้างหลังอ่ะ
ใช่ เออ ไอ้กลิ่นขี้แห้งอ่ะ
มันไม่ใช่แฮกว่ะ เหมือนถ่านเหล้าอ่ะ
ถ่านเน่ามีหรือเปล่า
ใช่
ถ่านไม่มีเน่าหรอก
จริงถ่านแบบน้ำยาขัดห้องน้ำเหี้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ยหรือว่าของกูเป็นน้ำยาขาวห้องน้ำอ่ะ
ปิดโปรหรือเปล่า
เฮ้ย ของพี่โจ้หอมหมดเลยเนี้ยลูกอมหอมอะไรเงี้ย
เออเหมือนลูกอมแฮกอ่ะ
อืม
โอ้ยโค้กไอ้เหี้ยกูเลยไม่รู้เลยว่ามันของไอ้ไอ้ที่เลอเมื่อกี้หรือลูกอม
อ่ะต่อไปพี่เขา อืมมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
เฮ้ยดีแต่ของดีอะ ทางนี้กูรู้เลยดี
อยากปะ
เออ
อ้าว
ไม่แหกอะ
อีเนยมึงหันหน้าไปทางตรงเลยมึงก็ไม่บอก
ชัดแล้ว กูว่าชัดแล้ว ชัดแล้ว
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าชัดแล้วล่ะไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
อีกแล้ว
กินเหมือนยางอ่ะยางแบบ
ถ้าอย่างนี้ชัดแล้วนี่
เออเหมือนยางไหมอ่ะ
มันคืออะไรรู้ป่ะ
เอ้ยไอ้นี่ถ่ายถ่ายดู
เออกินเหมือนยางไหมอ่ะใช่
ใช่เหมือนยางไหมอ่ะยางรถไหมอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
รู้แล้วล่ะ แน่รู้แล้วล่ะไม่ต้องให้พี่พูดใครยังไงก็รู้แล้วเวรกรรมเนี่ยตาม
สีน้ำตาล
อ่า
น้ำตาลยังไม่ได้กิน
สีน้ำตาลหยิบเลย
โจ้เหมือนรู้เลยนะไอ้เหี้ยแหม
ไฟเปล่า อ่ามีไฟได้ไฟเปล่า
พี่ก่อนเลย
ไม่ใช่ไฟหรือเปล่าไฟเม็ดกันเปล่า
เอาเหรอ
อ่าถ้างั้น
ไม่เอาอัน
นี่โจ้
เอาไป
นี้ไปล้วงมาหลายรูแล้วเออ
ทั้งวันเลยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
เออ เออใช่ใช่ได้ยินข่าวพี่แบบไอ้นี่มาอยู่
เขาเรียกลวกเส้น
แล้วก็ แอบไปล้วงอยู่
แหม
เออใครก่อน
หมด
พี่อย่าขาย
วันนี้กูรับไม่ได้หรอก
อย่าอย่าอย่า
ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไอ้โค้งไอ้เหี้ย
ไม่ได้ มึงหยิบของคนแรกเลย
มันกินอะไรพี่อธิบายก่อนดิ
โอ้ยกูไม่ไหวว่ะ
หยิบอะไรก็กินไปนะไป
กูเก็บแม่งได้
มึงไม่ไหว
แม่งแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
อย่าอย่าอย่า แต่
อธิบายด้วย
เป็นยังไง
เหมือน โอ้โหเหี้ยอันอื่นกูรู้ได้เว้ย
เหมือน เหมือนอะไร
กูไม่เล่นแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนอะไร เดี๋ยว
เหมือนอะไรวะเขาเรียกอะไรแบบว่า มันเหม็น เหม็นมากไอ้เหี้ย
อะไร
พี่อธิบายก่อนนี้เดี๋ยวจะเฉลย
อธิบายกันดิ
โอ้โหไม่ให้กูโอ้โห
ถ้าทายผิดกินอีกหนึ่งเม็ด
ไอ้เหี้ยแหลมมันก็แย่
พี่ทายผิดกินอีกหนึ่งเม็ดดีกว่าพี่โจ
อะไร
ทายผิดกินอีกหนึ่งเม็ด
นายไปกินหนึ่งเม็ดอ่ะ
ซอไอ้กฎนี้ใครเป็นคนตั้งขึ้นมา
เพราะพี่ลีลาไง
มันเป็นโอ้ยแย่มากอ่ะ
อ่ะอธิบายออกมา
เหมือนแบบว่าเราเอาลิ้นไปเลีย ไอ้เหมือนสังกะสีหรืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงให้กูหันไปทำไม
มันเห็นแต่ผมพี่อ่ะ
กลิ่นมันเหี้ยมันมันมันไม่ดีมาก
หันหน้าไปหันหน้าตรงนี่
ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
อธิบายกล้อง
กินอะไร
กลิ่นเหมือนท่อแป๊บเอาลิ้นเลียท่อแป๊บหรือว่า แล้วมันแบบว่า เหมือนสารระเหยอ่ะ
อืม
กลิ่นอะไรสักอย่างที่มันแบบปวนปวนมากอ่ะเหมือนแบบว่ากลิ่นอะไรไม่รู้ว่า
นี้ป่ะ
เอาเหี้ยอะไรวะ ไอ้โอ้ไอ้สัตว์ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่พูดเลย
มึงทำเล่นเลยไอ้เหี้ยมึงเอาจริงเนี่ยไอ้เหี้ยกลิ่นขี้เลยไอ้สัตว์ เหี้ยเล่นเหี้ยหลวงตูดให้ลง เฮ้ยเหี้ยกลิ่นเหี้ยจริงไอ้โหไอ้เหี้ยกูนี่เขาเล่นคอนเทนต์กันนะไอ้เหี้ย
กินอะไรเฉลยดิ
อะไรทุกอย่าง
หนูเอ่อใบให้ คุกให้เดย์กิน
อุ้ย
โอ้โหกูกะแล้วยังไม่เหมือนกันชื้นหรือว่า
ไว้คุกให้เดย์กินพี่ว่าคืออะไร
โอ้ให้อมนะไอ้เหี้ยกลืนไปเฉย เอาใหม่เลยอีกเม็ดนึง
อะไรน้ำตาแตก
กลิ่นตั้งแบบทรมานมากอ่ะใช่กลิ่นเดียวกันไหมเหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่กลิ่นเดียวกันเปล่าวะเหี้ยใช่ป่ะใช่กลิ่นนั้นป่ะ
ไอเดมกินอย่างนี้ทุกวันเลยวะเหี้ยมันกินลงได้ไงวะ
เออเหี้ยมันกิน
เออกินแบบ
ไหนไอสัตว์ส่งซิกอะนะไอ้เหี้ยทีมันไม่บอกกูเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเหี้ยขนาดนั้นได้กลิ่นเดียว
อ่าต่อไปพี่เขา
กินมันไม่ดีอ่ะมัน
แบบว่าแย่แล้วมันพูดพูดไม่ได้
พี่อย่าพูดกลิ่นมันพุ่งเข้าจมูกหนูแล้วเนี่ย
พี่ หันหน้าไปฝั่งตรงเลยกลิ่นพุ่ง
เออหันหน้า
เป็นไง
ก็สรรหามาเล่นกันเถอะเกมมาโถ
โจ๊กอธิบายดิ
จริงๆกลิ่นเนี้ยมันคือกลิ่นอะไรวะ
แย่ทุกเม็ดเลยเหรอแปลว่ารสดีอยู่ที่เรา
เออ
รสแบบว่า
เออเอาเถอะ
คนลุกคนลุก
ให้แม่งรสไม่ดีให้หมดเลยวะ
กินมันเหมือนแบบ
ไอ้เรื่องมึงหันหน้าตรง
มันระบุยากอ่ะ
ว่ามึงไม่ใช่ผู้ช่วย
มันหนังกระติกไหมอ่ะ มันเหมือนหนังยางไหม
เฮ้ย สิ่งนี้มันแย่ทุกรสเลยเหรอ
ไอ้ได้หันหน้าตรงเลย
มันเหมือนหนังยางไหมอย่างเงี้ย
เออใช่
อืม
เออหนังยางไหมมันบอกเหมือนแบบว่าหนังยางผสมพริกผสมขี้
ว่าดีแล้วแน่ดีแล้วแอบไปเติมมาชวนเนี่ย
เออไอ้เหี้ยดูจับอาการ
คนรู้อีกแล้ว
อะไร
มา
เอา ครับ ว่าเหมือนกันหมดแหละ
เป็นยังไง
ไม่จะอ้วก
เหมือนกันหมด
ไม่จะอ้วกเลยอ่ะ
เฮ้ยห้ามไป
ห้ามกาย
เออ
ห้ามกาย
กินเลยก่อน
เฮ้ยทำไมก็จบแล้วแอม
กินกินจะได้
ไอแอมมันไม่เพิ่งอิ่มก๋วยจั๊บ
เออ
ก๋วย
อ๋อ
กูเลิกไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรของกูวะยังไปกูไม่ได้ไอ้
พี่ไม่ครบอย่าเพิ่ง
โอ้โหเกมอีกแล้ว
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
เฮ้ยไม่อ้วนจริงแล้ว
สัมภาษณ์เลยครับ
อ้วนจริงแล้วตัดกูไม่ได้ไล่ตัดเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยแหม
อุ้ยแอมร้องเล็กโทสเปกด้วยวาง วางเล็กโทสเปกเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยเนี่ยไม่แย่จริง
ใครอยากจะได้ รู้รสชาติเป็นยังไงก็นี่ฮะไปหาซื้อรูแบบนี้ครับ ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นไง
แนะนำอย่าไปซื้อเลยเปลืองตังค์เอาตังค์ไว้ซื้อข้าวข้างทางหกสิบ
เอาไปไหนอะ
อร่อยกว่าเยอะ
เอาไปไหนอะ